สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คิตตี้จะมาเล่า เอ่อเกี่ยวกับการไปรับวัคซีนนะคะ คือเมื่อวานคิตตี้ไปรับวัคซีนไฟเซอร์ของเยอรมนีนะคะ ถ้าไม่ใช่ไฟเซอร์คิตตี้ก็ไม่เอา ก็คือวัคซีนตัวนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ก็คือถือว่าผ่าน ถ้าเป็นของเยอรมันหรือถ้าเป็นของอังกฤษอย่างเงี้ยคิตตี้ก็จะยอมรับถ้าเป็นของที่อื่นก็คงไม่เอา ค่ะ ก็คืออาการเป็นยังไง เอ่อคิตตี้ปวดแขนค่ะ ปวดแบบมันบวม ที่มันบวมไม่ใช่เพราะว่า เป็น น่าจะเป็นผลมาจากการที่เมื่อวานรับวัคซีนแล้วคิตตี้กลับไปทำงานต่อ ก็คือลูกค้าที่ร้านเร่งมาก รีบมาก ก็คือทำงาน ทำงานแล้วก็ ขอตัวน้องอุลี่ไปรับวัคซีนครึ่งชั่วโมง ก็ขับรถไปรับวัคซีนที่สถาน บริการให้วัคซีนนะคะ ก็ไปก็เขาให้นั่งพักครึ่งชั่วโมง แต่ก็ประมาณคิตตี้นั่งประมาณ ยี่สิบ นาทีก็รีบกลับมาทำงาน แล้วก็ยกของหนัก ยกถ้วย ยกชามอะไรด้วย ก็เลยปวดแขนค่ะ แล้วมีอาการวันนี้แหละค่ะ มีอาการแบบเจ็บคอ คอแห้ง ไม่ใช่เจ็บคอสิ ต้องบอกว่าเป็นมีอาการเหมือนคอแห้งค่ะ ก็ดื่มน้ำอยู่นะ มีอาการคอแห้ง มีอาการปวดหัวนิดนึง แล้วก็เหมือนตัวเองมีไข้ เหมือนมีอาการเหมือนเป็นเริ่มเริ่มเป็นไข้หวัดค่ะ มีอาการแบบนั้น คือจะเห็นหน้าคิตตี้จะโทรมๆค่ะ ก็คือ มันจริงๆวัคซีนมันก็คือเชื้อไวรัสที่อ่อนตัวเนาะ ที่เขาเอามาฉีด เข้าร่างกายเพื่อให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มตะ สร้างภูมิต้านทาน แล้วมาช่วงหลังๆนี้ประมาณสามอาทิตย์คิตตี้ทำงานหนักมาก เพราะว่าลูกค้าเยอะมาก ทำงานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงบางทีถึงตีสองตีสาม ก็คือวันละ สิบห้าชั่วโมงค่ะ แล้วก็ต้องกลับมาทำเอกสารที่บ้าน ทำบัญชี แล้วก็ให้อาหารสัตว์อะไรด้วย ก็คือบางวันทำงาน สิบแปด ชั่วโมง นอนแค่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง บางวันก็นอนแค่ สาม ชั่วโมง ก็คือติดต่อกันมา สาม อาทิตย์แล้ว มันก็คือร่างกายเรามันอ่อนแอช่วงนี้มันขาดภูมิต้านทาน ก็ไปรับวัคซีนมาก็มีอาการ แต่ก็ไม่หยุดหรอกค่ะ เดี๋ยวก็ไปทำงานต่อ เดี๋ยวกินยาพาราก็ไปทำงานต่อ ก็คือมาเล่าอาการให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็คือจริงๆ ถ้าเราไปฉีดวัคซีนมา เราก็ควรที่จะนอนพักผ่อน หรือก่อนที่จะไปรับวัคซีน เราก็ควรจะเตรียมร่างกายเราให้พร้อม พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่า ถ้าไม่นั้นมันก็จะเป็นอย่างคิตตี้อ่ะ คิตตี้รู้เลยว่าตัวเองเป็นไข้แบบนี้ค่ะ เป็นไข้แล้วก็ เมื่อวานก็บอกน้องโอลี่ว่าฉันแปลกๆนะร่างกายฉันมีความรู้สึกว่าฉันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายนะคะเพื่อนๆก็มันก็บ่งบอกแล้วเนาะว่าเออมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเนี่ยมันมันเป็นเหมือนมันมันคอแห้งอะค่ะเพื่อนๆเป็นเหมือน มันหิวน้ำอยู่ตลอดเวลาน่ะมันมีอาการแต่ว่ามันอันตรายไหมมันเป็นห่วงไหมแต่คิตตี้เป็นคนที่แบบ ไม่ใช่คนออดๆแอดๆนะถ้าเจ็บนิดๆหน่อยๆนี่ก็คือลุกไปทำงานตามปกติวันนี้ก็คิดว่าคงจะไปทำงานเหมือนเดิม ก็ดูกันว่าจะเป็นยังไงจะไปไหวอะไรไม่ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ คงกลับมานอนอะไรแต่ตอนนี้ถ้าร่างกายไหวก็จะไปต่อก็คือ เอ่อเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะดีๆที่สุดก็คือควรจะทำก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับวัคซีนก็อย่างที่คิตตี้บอกก็คือเตรียมร่างกายเราให้พร้อมเนาะ จะได้ไม่เหมือนคิตตี้เป็นไข้แล้วก็ มี ปวดแขนมากค่ะปวดปวดแบบโหล้าปวดปวดมันบอกอธิบายยังไงมันเหน็บเหน็บปวดแบบยกยกแขนแทบไม่ขึ้นจะใส่เสื้อก็ จะใส่เสื้อก็แบบโอ้โหยกแขนแทบไม่ขึ้นนะคะปวดแล้วจะไปทำงานเดี๋ยววันนี้ต้องให้น้องโอลี่มาช่วยคนคงเดียวคงไม่ไหวเพราะรู้สึกว่า มันปวดมีแผลเหมือนโดนมดกัดนิดนึงกับพยาบาลเขาฉีดมือเบามากเมื่อวาน ตอนที่ฉีดนะไม่รู้สึกอะไรเลยนะฉีดเหมือนมดกัดติดเดียวแล้วก็สักพักก็เหมือนชาๆที่แขนค่ะเหมือนชาๆเหมือน เหมือนเหมือนมันเออมันชาไปที่แขนนิดนึงนิดนึงนิดนึงมันเหมือนคงจะเป็นเชื้อเป็นวัคเป็นเชื้อเนาะมันก็มันก็เข้าไปในร่างกายเราเนาะมันก็จะชาๆนิดนึงแล้วก็ปกติไม่มีอะไรค่ะ พอช่วงคิตตี้ก็กลับมาทำงานต่อใช่ไหมคะอย่างที่คิตตี้บอกกลับมาทำงานต่อประมาณ สองสาม ทุ่มคิตตี้ก็เริ่มปวดแขนแล้ว คิตตี้ก็โทรไปหาเพื่อนสาวก็ถามบอกอาการว่าเออฉันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะ แล้วเพื่อนสาวก็บอกว่าเออ เขาก็ปวดแขนเหมือนกันเพื่อนสาวก็บอกเขาก็ปวดแขนคิตตี้ก็เออหายห่วงก็เออคงจะใครๆเขาก็คงปวดกันแต่แฟนนี้แฟนไม่ปวดแขนแล้วก็หลายคนที่คิตตี้สอบถามมาเขาก็บอกเขาไม่ปวดกันนะก็คือปกติแต่คิตตี้คิตตี้ปวดเพราะว่าตัวเองไปทำงานค่ะถ้าไม่ไปทำงานก็คงไม่ปวดหรอกปกติก็รู้อยู่ว่าไปยกถ้วยยกชามเมื่อวานล้างจานไปเกือบสี่ห้าร้อยใบเนาะก็ต้องเข้าใจว่าต้องยกออกจากเครื่องอะไรด้วยมันก็คงไหนจะทำงานในครัวไหนจะยกของเมื่อวานก็ของมาเขารถมาส่งของด้วยค่ะก็ยกลังยกอะไรหนักด้วย กิตตี้ก็ เนี่ยค่ะกิตตี้ไม่ค่อยสบายด้วยช่วงนี้ก็เพลียๆกิตตี้ก็กำลังจะมองหางานใหม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆว่าจะเลิกทำร้านกาแฟ เพราะว่าตัวเองแก่แล้วเอ่อ เริ่มเริ่มไม่ไหวกิตตี้ก็มองดูงาน ว่าจะอาจจะไปลงเรือหรือไม่ก็ดูก่อนเพราะว่าเมื่อวานก็คุยกับ ได้โทรไปคุยกับเขาแล้ว ว่าจะไปทดลองงาน ที่จะไปลองไปลงเรือเรือส่งสินค้า ที่เขาส่งสินค้าไปแท่นเจาะน้ำมันนะคะ เป็นของ offshore เนาะ offshore เป็นของไอเรือบริษัทขนส่งน้ำมันที่ก็คือกิตตี้ใฝ่ฝันมานานแล้วแหละว่าอยากทำงาน อยากเป็นกุ๊กอยากเข้าไปทำงานตรงนี้ แต่พอดีเมื่อวานผู้ใหญ่ใจดีก็ แนะนำแล้วก็ช่วยช่วยช่วยฝากให้อะค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสกิตตี้ก็กำลังจะเดินเรื่อง ก็ว่าจะลองไปลองไปดูสักเดือนนึงว่าจะยังไงไหมจะจะตัวเองจะอยู่ได้ไหม เพราะว่าต้องกินอยู่ในกลางทะเลเป็นเดือนเนาะกิตตี้ก็จะลองไปลงเดือนหนึ่งก็จะไปเข้าคอร์สอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะลองไปเดือนหนึ่งว่า ถ้ายังงงยังไงจะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องไปเข้าคอร์สดูนู่นดูนี่ก่อนว่า มันจะเอ่อมันจะเราจะร่างกายเราจะไหวไหม เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ง่าย ๆ ก็คือมองหางานใหม่ทำใครๆก็บอกเออจะทิ้งร้านกาแฟไปได้ไงลูกค้าก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแรกแรกต้องไปลองก่อนค่ะเพื่อนๆว่างานใหม่ที่เราจะทำมันจะ เราจะไหวไหม เพราะว่ามันก็เป็นงานค่อนข้างหนักเหมือนกันไหนจะต้องโต้คลื่นโต้ลมอะไรด้วยเนาะกินอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ย แต่เรือมันก็ลำใหญ่นะ แต่มันก็มันก็ระบบความปลอดภัยอะไรก็ดีทุกอย่าง สวัสดิการอะไรก็ดีทุกอย่าง แต่กิตตี้ก็ใฝ่ฝันมานานแล้วล่ะ ว่าที่กิตตี้ได้ก้าวขาเข้าไปในในในบริษัทนี้ทำงานตรงนี้ก็คือสุดๆในชีวิตแล้ว เพราะกิตตี้ดิ้นรนที่จะเข้าไปมานานแล้ว ก็คืออยากจะเข้าไปอยู่ตรงจุดๆนี้ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปลองดูค่ะ ถ้ายังไงยังไงทำไม่ได้ก็กลับมาร้านกาแฟเหมือนเดิม ช่วงที่ไปก็คือเดี๋ยวให้น้องโอลี่ดูให้ ก็คือช่วงนี้เดือนสองเดือนนี้ก็ต้องทำงานอยู่ ถ้าจะไปเขาก็คงจะประมาณช่วงฤดูใบไม้ร่วงนู่นแหละค่ะ ก็คือจะได้เตรียมตัวอะไรก็คือพยายามว่าอยากอยากอยากเปลี่ยนงาน อยากดูเพราะว่าทำร้านกาแฟมันไม่ค่อยมีเวลาเห็นไหมคะเพื่อนๆคิตตี้ไม่มีเวลาเลยทำงานเยอะมาก ถามว่าเงินได้เยอะไหมมันก็ได้เยอะ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ มันก็ไม่เหลืออะไรเนาะแล้วทีนี้ถ้ากิตตี้ได้ไปงานงานตัวใหม่นี้กิตตี้ก็จะทำงานหนึ่งเดือน หยุดหนึ่งเดือนนะคะก็คือถ้าจะย้ายไปอยู่ไทยก็คือทำได้ หรือถ้ายังไงก็ดูดูไปก่อนว่าเราจะได้ไหม เพราะว่าเราต้องไปก็คือผู้ใหญ่ใจดีเขาก็โอเคแล้ว แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราว่า เราจะไปเข้าคอร์สดำนงดำน้ำอะไรกับเขาผ่านไหม เราจะต้องหลาย ๆ อย่างอะค่ะเพื่อนๆก็คือไม่ใช่ว่าจะไปทำกันได้ง่าย ๆ เนาะก็คือเราทำงานได้แต่เราก็ต้องไปเข้าคอร์สตรวจสอบร่างกายเราก่อนว่าเราไหวไหม เราจะไปกระโดดลงลงลงน้ำกระโดดจากเฮลิคอปเตอร์ลงน้ำเหมือนเขาอะไรได้ไหมแบบเขาโยนลงลงไปในน้ำไอ้เหมือน Seeker Head นะคะ เหมือนเขาจะต้องทดสอบถ้าเกิดเรือเกิดอุบงอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเราจะเอาตัวรอดอะไรอย่างไรก็คือต้องไปเข้าคอร์สหลายวันค่ะ ก็คือต้องไป ลงไปใต้น้ำแล้วก็เหมือนเขาทำสถานการณ์เหมือนเกิด เกิดอุบัติเหตุนะเราจะออกมาจากเรือยังไง เราจะช่วยตัวเองยังไงระดับระบบความปลอดภัยอะไรคือ แต่จะผ่านตรงนั้นอีกไหม ก็คือมาดูกันอีกที ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็คือคงไม่ได้ไปทำก็คือคงจะขายกาแฟต่อไป แต่ถ้าผ่านก็คือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ที่คิตตี้ได้ก้าวขาเข้าไปตรงบริษัทนี้ ได้ทำงานตรงนี้คือเป็นงานที่หลายๆคนใฝ่ฝัน เป็นงานหนักแต่ว่า ค่า ค่าแรง ค่าแรงเยอะไหมก็คือ ถ้าได้ทำตรงนี้ก็คือแบบ กลายเป็นเศรษฐีเลยค่ะ ถ้าไปอยู่เมืองไทย <laughs> ถ้าไปอยู่เมืองไทยนะ ก็คือ คือถ้าไปถ้าเอาเงินไปอยู่เมืองไทยก็คือค่า ค่าแรงก็ค่อนข้างจะ พูดเล่นๆนะเป็นเศรษฐี <laughs> ถ้าไปอยู่บ้านคิตตี้อยู่บ้านนอกคิตตี้คิตตี้หมายถึงอย่างเนี้ยไม่ใช่แบบ ก็คือถ้าถ้าแบบไปใช้จ่ายบ้านเราก็คือถืออยู่ได้สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ก็คือมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่ายังไงยังไงคิตตี้ก็มองมองอยู่ ถ้าเกิดจะพยายามสุดๆนะคะ ก็คือถ้าได้ตรงนี้คิตตี้ก็จะโอ้โหคิตตี้ก็จะได้ทำคิตตี้ทนทำงานหนักได้ทำงานในเรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าที่แท่นเจาะน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแท่นเจาะน้ำมันก็คือใฝ่ฝันอยู่ ถ้าได้ตรงนี้ก็โอเค ก็คือก้าวแรกก็คือถ้าได้ไปตรงเรือส่งสินค้าไปแท่นเจาะน้ำมันนี่ก็คือหรูแล้ว สุดๆแล้วเหมือนกันก็คือไม่ต่างกันกับทำงานที่ที่แท่นเจาะน้ำมันเลยค่ะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่า ก่อนที่เราจะไปทำงานนะผู้ใหญ่ใจดีเขาต้องเห็นฝีมือเราก่อน ก็คือถ้าเราจะส่งใบสมัครไปอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีคนรู้จักไม่มีคนช่วย ก็ค่อนข้างจะเป็นลมๆแรงๆค่ะ เป็นฝันลมๆแรงๆ แต่ถ้าเขาไม่เห็นเราทำงาน เขาเห็นแบบเออเราทำอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็ช่วยสนับสนุน ก็คือมันก็เป็นเป็นโอกาสค่ะ โอกาสที่คิตตี้อยากจะไขว่คว้าไว้ ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเขาก็บอกโทรไปเลย โทรไปคุยเลย คุณทำงานดีอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเป็น เดี๋ยวผมจะแนะนำผมจะพูดให้ เพราะว่าเขาก็ไม่เห็นคิตตี้ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีคนเคยมี คนมาชวนคิตตี้ไปทำงาน หลายคนอยู่นะ ก็คืออย่างที่ลุงแพรก็มาชวนไปทำที่แท่นเจาะน้ำมัน แต่ตอนนั้นคิตตี้ยังไม่มี fagbrev เนาะ ยังไม่มีใบประกอบ แต่ตอนนี้มีแล้ว ก็คือ เอ่อทำมีโอกาสแล้ว ก็คือ ก็คือเป็น เหมือนกุ๊กใหม่ที่ได้ใบประกอบการมาแบบ ก็คือรู้สึกว่าอยากจะทดลองฝีมือค่ะเพื่อนๆ อยากไปอยากลองดู ถ้าไปยังไงไปไม่รอดยังไงก็คือกลับมาร้านกาแฟตัวเองเหมือนเดิม ก็คือยังไม่ได้ขายยังไม่ได้เซ้งยังไม่ได้ทิ้งร้านก็คือไปลองดูก่อน ถ้าว่ายังไงไม่ได้ยังไงอย่างนี้ก็คงกลับมาที่เดิมกลับมากิน เอ ไออะไรนะ น้ำพริกถ้วยเก่า <laughs> พูดคำนี้กลับมาทำร้านตัวเองก็คือยังเก็บร้านไว้อยู่ ก็คือไปทดลองงาน ก่อน ถ้าไปหนึ่งเดือนก็คือกลับมาอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเก็บไว้ดูก่อนค่ะ คืออยากไปทดลองอยากอะไรดูก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกิตตี้จะไปทำงานแล้วค่ะ ปวดแขนมาก แต่ก็ยัง เดี๋ยวต้องกินน้ำเดี๋ยวทำตอนนี้กำลังต้มซุปอยู่ ซุปอยู่มันบวมเหมือนเดือนบวมนิดนึง แล้วก็เป็นแบบปวดปวดไปยกหนักก็โห ชีวิต ลูกค้าคิตตี้เยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆบางวันสองร้อยทำกับข้าวสองร้อยกว่า เยอะแบบนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเดือนหน้าก็คงจะเพลาๆลงแล้วแหละ แต่กิตตี้ก็จะพยายามสู้ๆ ถ้ากิตตี้ได้ไปทำงานที่เรือก็คงจะดี ไม่รู้จะรอดไหมแต่ก็จะลอง <laughs> ค่ะไม่ลองก็ไม่รู้ฟังจากคนอื่นพูดเราก็ไม่รู้ถ้าเราไม่ไปลองเองเนาะเราอาจจะชอบหรือเราไม่ชอบ ถ้าเราไม่ชอบเราก็กลับมาที่เดิมของเรา เราลองดูก่อน เราไปผจญภัย ถ้าเราคิดว่าเรารอดเราก็ไป ถ้าเราไม่รอดเราก็เออกลับมาทำงานเหมือนเดิมของตัวเอง แต่กิตตี้มาเล่าให้ฟังค่ะ ว่ากิตตี้มีโอกาสแล้ว ขาได้ก้าวจะได้ก้าวขาเข้าไปแล้ว คือมีคนมาปูทางให้แล้ว ก็อยากจะเข้าไปตรงนั้น ก็คือเป็นงานที่หลาย ๆ คนใฝ่ฝัน เป็นงานที่แบบว่าเงินดีสวัสดิการดี แล้วว่าแก่ตัวมาก็คือสบายอ่ะก็คือ สุดๆแล้วพ่อแม่ก็จะได้มีเงินส่งไปให้พ่อแม่ใช้เหมือนเดิม เหมือนที่เคยกิตตี้เคยทำ ก็อยากมีโอกาสตรงนี้ค่ะ ก็คือรอคอยมานานแล้วอยากอยากลองดู ค่ะเพื่อนๆกิตตี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เสียงแหบๆแห้งๆโอ้ย